สบายดีเด้อเนาะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามชื่อแหน่ได้
ข้อยชื่อติ๊ก
โดย ชื่อสาวติ๊กเนาะ
แม่น
อายุจักปีแล้ว
อายุยี่สิบเจ็ดปี
เออ อายุเปิดใจแบบใดแบบ
เปิดใจหาคู่ชีวิต
ป๊าพี่น้องเอ้ยอะชัดเจนดีเนาะ <laughs> คือได้ตั้งสเปกไว้อยู่บ่ว่ามักหนุ่มๆประมาณใด อายุนี่ประมาณเท่าใด
ก็ประมาณสี่สิบ
สี่สิบขึ้นหรือสี่สิบลง
สี่สิบลง
เออ สี่สิบลงมาพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วสมมุติว่าอายุเกินหั้นเดะสิสิมีสิทธิ์คุยนำอยู่บ่
แม่น ก็ต้องเบิ่ง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสุหม่องสุบอนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล เนาะมาพบมาพ้อกันกับแม่นายนภามื้อนี้ก็ตอนค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยก็ได้พาพี่พาน้องเดินทางมาหาสาวโสดคือเก่าเนาะซึ่งตอนนี้ก็ได้มาฮอดจอดถึงเฮือนซานบ้านซองของสาวโสดแล้วพี่น้องเอ้ยซึ่งสาวโสดคนนี้ก็เป็นสาวโสดหน้าใหม่สำหรับช่องแม่นายนภาก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยโดยเนาะซึ่งอันชื่อเสียงของเพิ่นเนาะและก็อายุก็ยังบ่ทันได้ฮู้พี่น้องเอ้ยฮู้แต่ว่าเพิ่นเป็นแม่ฮ้างเนาะแม่ฮ้างลูกหนึ่งพี่น้องเอ้ยเปิดใจส่วนที่เพิ่นจะเปิดใจในใดนั้นก็ยังบ่ทันได้ฮู้รายละเอียดเนาะพี่น้องก็สิถือโอกาสนี้พาพี่พาน้องเบิดสุขุสุคนเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยโดยเนาะสอบถามเรื่องราวชีวิตการเป็นอยู่และก็จุดประสงค์ที่เพิ่นออกมาเปิดใจในมื้อนี้เนาะพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ในเด้อเนาะฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่พอได้มีแฮงกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยป้าพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเนาะเพื่อบ่ให้เป็นการชักช้าเสียเวลาก็เข้าไปหาสาวโสดกันเลยสบายดีเด้อเนาะ <laughs> โดยมาพบมาพ้อกับสาวหน้าใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นสาวหน้าใหม่สำหรับช่องแม่นายนภาก็ว่าได้เนาะ <laughs> มาพบมาพ้อกันเทื่อแรกเทื่อทำอิฐกะผู้จบผู้งามพี่น้องเอ้ยผิวพรรณผ่องใสเนาะอืมก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามชื่อแหน่ได้
ข้อยชื่อติ๊ก
โดยโดยเนาะชื่อสาวติ๊กเนาะ
แม่น
อายุจักปีแล้ว
อายุยี่สิบเจ็ดปี
เอออายุสิบเจ็ดปี
แม่น
เป็นจั่งใดปัจจุบันนี้โสดบ่
แม่น โสด
โดย โสด อั่น แม่ฮ้างหรือแม่หม้าย
แม่ฮ้าง
โสดแม่ฮ้างเนาะ
แม่น
โดย เคยมีลูกแล้วบ่
มี มีลูกผู้หนึ่ง
โดย
แปดปีแล้วลูก
ลูกอายุแปดปี
แม่น <chuckles>
<laughs> ได้เลิกรากันโดนแล้วบ่
โดนแล้ว หกปีแล้ว
โอ้ หกปีแล้วเนาะ
แม่น
ก็แสดงว่าเลิกราตั้งแต่
ลูกยังน้อยพู้นแหละ
ลูกอายุประมาณสองปีเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าลูกน่ะอยู่นำเจ้าบ่
แม่น อยู่นำข้อย
โดย
<chuckles>
<laughs> ก็คือตอนที่เลิกกันนี่เพิ่นบ่ได้อยากเอามาเลี้ยงบ่หรือว่าแนวใด
บ่
อ๋อ ก็คือให้อยู่กับแม่
แม่น ให้อยู่กับแม่
และเรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าเลี้ยงดูนี่เพิ่นก็ได้ส่งได้ยื่นอยู่บ่
บ่ บ่ได้ส่ง
อ๋อ ตั้งแต่เลิกรากันไปก็คือ
แม่เลิก
บ่ได้ติดต่อกันเลย
แม่น บ่ได้ติดต่อกันเลย
อ๋อ โดย ก็คือเป็นคนในประเทศหรือว่าในบ้านในเมืองเรานี่บ่
คน ก็คนบ้านเรานี่ล่ะ แม่น แต่เขาอยู่คนเวียงจันทน์ <chuckles>
โอ้ ก็หมายถึงว่าคนประเทศเดียวกันเนาะ
แม่น ประเทศเดียวกัน
โดย อืม เอาพี่น้องเอ้ยก็เรื่องที่ผ่านมา มันก็เป็นอดีตไปแล้วเนาะ เราก็สิบ่
แม่น <chuckles>
บ่ถามเรื่องเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย เอาแหละ ตั้งแต่เลิกรากันไปนี่ ยังบ่ทันได้เปิดใจหาไผเข้ามาลมบ่
ก็เปิดอยู่ แต่มันหากบ่มีคนที่มาจริงจังกับเรา มีแต่คนแบบว่ามาแชตเล่น
อ๋อ
โทรคุยแบบเล่นเล่น เขาบ่ได้จริงจัง
โดย
แม่น
และปัจจุบันนี้หั้นโสดมาโดนแล้ว แบบ โสดแบบบ่ได้ลมบ่าวเลยหั้นน่ะ มีอยู่บ่หรือว่าลมอยู่ปัจจุบัน
ก็ถามว่ามีบ่ มันก็มีแบบคนแชตคนอันนี้ธรรมดาหั้นนะ แต่ว่าคนที่แบบคุยแบบว่าสิจริงจังกับเราน่ะบ่มี
อ๋อ ยังบ่มีเนาะ
แม่น
อ๋อ เออ และในมื้อนี้เพิ่นก็ได้ออกมาเปิดใจเนาะ แล้วก็สิขออนุญาตถามจุดประสงค์ที่ว่าออกมาเปิดใจในมื้อนี้เนาะ แบบเปิดใจแบบใด แบบเปิดใจกว้างเลยบ่ แบบให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นการใช้ชีวิตของเรา หรือว่าเปิดใจหาคนโอ้คนลม หรือเปิดใจหาคู่ชีวิตเลย
เปิดใจหาคู่ชีวิต
ป๊า พี่น้องเอ้ย อะ ชัดเจนดีเนาะ
<chuckles>
<laughs> คือพร้อมแล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็โสดมาโดนพอสมควร ตั้งแต่เลิกรากันไปนี่ก็หกปีเนาะ
แม่น
อืม ก็คือว่าเมื่อยแล้วเนาะ เมื่อยอยู่แล้ว <laughs> ก็คือพักผ่อนพอแล้วหั้นนะ
แม่น
แบบก็คือจั่งใด อยู่โดนแล้วเหงาบ่
ก็เหงา <chuckles> <laughs> ถามว่าเหงาก็เหงา
<laughs> อยู่กับไผแหละปัจจุบันนี้
อยู่กับพ่อแม่
โอ้
แม่น
อยู่กับพ่อแม่แล้วก็กับลูกชายคนหนึ่งเนาะ
แม่น
โดย เย อยู่เรือนชานของเจ้าเองบ่
อยู่เรือนพ่อแม่ ข้อยยังบ่มีหยัง
อ๋อ โดย ที่ผ่านมานี่ยังบ่ทันได้มีสิ่งสมสร้างบ่
บ่
อืม แล้วครอบครัวของเจ้านี่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ล่ะ
เฮ็ด
โดย <laughs> ไผล่ะ ปกติไผพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ปกติหั้นบ่ ก็พ่อแม่หั้นแหละพาเฮ็ด
อ๋อ คือเพิ่นนี่ก็ยังบ่ทันได้อายุหลายปานใดบ่
ก็เพิ่นก็อายุสี่สิบ สี่สิบปลายห้าสิบแล้วล่ะ พ่อแม่
อืมแต่ก็ว่ายังหันแรงอยู่เนาะ
อืม ก็ยังหันแรงยังพอเฮ็ดได้
โดย
ไปตามลูกตามเต้าหั้นแหละเพิ่นก็ดาย
พอถูๆไถๆไปเนาะเพราะว่าอาชีพก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่บ่
แม่น แม่น มีแต่นา
โดย
คันมีเงินก็จ้างไปนำแหน่ พอได้แบ่งเบาไปนำ
อ๋อ แม่นหั้นแหละเนาะ
อืม
แล้วเฮ็ดตั้งแต่แต่ละปีนี่ได้ข้าวหลายบ่
ก็แล้วแต่ฝนฟ้าอากาศ ถ้าฝนดีมันก็ได้ดี
โดย ได้ประมาณจักกะสอบ
ก็ถ้าว่าอย่างบ่ได้สุดก็ประมาณแปดสิบปลายเก้าสิบ คันปีได้ก็ร้อยหั้นแหละ
อ๋อ ก็ถือว่าธรรมดาเนาะ
แม่น
แล้วก็ แต่ว่าคนเฮ็ดนี่ติน้อยคน <laughs> ใช้เวลา
คนเฮ็ด คนเฮ็ดน้อยคน
อั่น ช่วงเวลาที่ว่าดำนานี่ประมาณจักเดือน
ดำนาหั้นเบาะ มันก็อิงตามฟ้าฝน
อ๋อ
แม่น ถ้าฟ้าฝนดี น้ำมีก็แล้วไว
บ่ได้ท่าบ่ได้คอยเนาะ
แม่น คันว่าฝนบ่ดีก็เป็นเดือนเดือนปลายพู้นแหละ ถ้าฝนเดะสะ
โดยแม่นหั้นแหละเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาทางนี้แม่นท่าแต่น้ำฝนเนาะ
แม่น
บ่ได้มีน้ำคลอง บ่ได้สูบขึ้น
แม่น
อืม โดย <laughs> อ่า แล้วออกมาเปิดใจในมื้อนี้นี่ ได้ตั้งสเปกไว้อยู่บ่ว่ามักหนุ่มหนุ่มประมาณใด
มักหนุ่มหนุ่มบ่ <laughs> ก็บ่ถึงขั้นว่าหนุ่ม
โดย
บ่ถึงขั้นว่าแก่
อายุนี่ประมาณเท่าใด
ก็ประมาณสี่สิบ
สี่สิบขึ้นหรือสี่สิบลง
สี่สิบลง
เออ สี่สิบลงมาพี่น้องเอ้ย <laughs> อันน้อยสุดนะคุยได้ฮอดประมาณเท่าใด
ประมาณสามสิบขึ้นมา
โอ้ ก็สามสิบหาสี่สิบเนาะ
แม่น
แล้วสมมุติว่าอายุเกินหั้นเดะ สิ สิมีสิทธิ์คุยนำอยู่บ่
ก็ต้องเบิ่งก่อนว่ามันเป็นตาคุยบ่
โดย
แม่น
อันเบิ่งนี่เบิ่งแบบ เบิ่งเรื่องนิสัยหรือว่าเบิ่งแบบรูป
อ่าทุกเรื่อง
โอ้
นิสัย
ทุกเรื่องเนาะ
เรื่องอิหยังทุก แม่น ทุกเรื่อง
ย้าน
ว่าเขาสิเข้ากับเราได้บ่ ว่าเขาสิรับเราได้บ่
โดย โดย ย้านว่าแบบบางคนเนาะอายุห้าสิบแล้วแบบว่าเนื้อหนังเพิ่นยังแน่น เพิ่นยังหันยังแรงหั้นนะ แบบ
อ๋อ
<laughs> ย้านว่าเบิ่งเรื่องแบบหน้าตานำหั้นนะ
ก็หน้าตามันก็พอประมาณ พอเข้าวัดเข้าวาได้นี่ล่ะ
และอันนี้เดะสะ แบบว่าบุคลิกหั้นนะ แบบนิสัยเพิ่นนี่มักคนประมาณใด
ก็ ถามว่ามักคนประมาณใด ก็มักคนแบบว่า บุคลิกดี นิสัยดีหั้นแหละ
อ๋อ โดย ส่วนตัวแล้วนี่ สาวติ๊กนี่ <laughs> โดยเนาะ อ่า เป็นคนนี่ใจร้อนบ่หรือใจเย็น
ข้อยนี่บ่
แม่น
ข้อยนี่ใจร้อนเดะ
เออ <chuckles>
แม่น <chuckles> เพราะในเมื่อว่าข้อยร้อนแล้ว ข้อยก็อยากได้คนที่เย็นมาอยู่นำข้อย
โดย
แม่นเพราะว่าข้อยเป็นคนใจร้อน
น
คันว่าข้อย คันว่าไปก็คือไปหั้นนะ
อ๋อ
แม่น คันว่าบ่ไปก็คือบ่ไป ข้อยสิเป็นคนแบบนี้
โดย
สิเป็นคนแบบว่าตรงไปตรงมานะ
แบบเว้าหยังแล้วต้องเฮ็ดได้จั่งซี้บ่
แม่น คันข้อยคิดหยังนี่คือ
อืม
คันข้อยคิดหยังนี่ต้องได้เฮ็ดเดะ ข้อยสิเป็นคนจั่งซี้
โดย
แม่น
เบิ่งหน้าตาหรือว่าบุคลิกเพิ่นนี่ก็คือสิเป็นคนแบบ อิหยัง แบบเฮ็ดหยังก็ว่องไวหั้นนะพี่น้อง
อืม
<chuckles>
<chuckles>
ซาเบิ่งว่าเนาะ
แม่น
อืม เบิ่งจากรูปร่างหน้าตานี่บ่อยากเชื่อเลยพี่น้องว่าเป็นคนที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
<chuckles>
<chuckles> บ่ทรงคือ
บ่ทรงคือบ่
คล้ายคล้ายแบบคนน่ะ คือคนค้าคนขายอยู่ในตึกในร้านหั้นนะ
อืม
อืม และเจ้านี่เฮ็ด นอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเฮ็ดหยังเสริม
ก็บ่มีหยังเดะ
อ๋อ
นอกเสียจากว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา บางทีก็คันว่าตกหน้าแล้ง บางทีก็ไปไทย ก็ไทยก็ถามว่าไปดู๋บ่
โดย
ก็เที่ยวไปไปมามา
นี่นะ เคยไปนี่โดนแล้วบ่ เคยไปไทยนั่นน่ะ
ข้อยอะบ่
แม่น
ถามว่าเคยไปโดนบ่ ข้อยก็จักสิตอบว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่าบางทีก็ข้อยไปเดือนสองเดือนข้อยก็มาซี้นะ
อ๋อแต่ว่าแบบบ่ได้ค่อยอยู่ประจำ
แม่น แม่น บ่ได้อยู่ประจำ
คือเที่ยวไปเที่ยวมา
แม่น
มันเป็นแนวใด เป็นเนื่องจากว่างานหนักบ่หรือว่าแนวใด
ถามว่างานหนัก บางทีมันก็งานหนัก แต่อีกอย่างก็เราก็ภาระหลาย อยู่เรือนอยู่ชานก็บ่มีไผหั้นนะ
อ๋อแบบคนใน
อืม
ในเรือนในชานนี่ก็แบบบ่ค่อยมีไผ เรื่อง
แม่น
แบบเฮ็ดเวียกเรือนเวียกชานจั่งซี้บ่ที่เจ้าห่วง
แม่น เพราะว่าอยู่เรือนอยู่ชานบ่มีไผเดะ คันแม่อยากไปหั้นไปนี่ก็บ่มีผู้พาไป คันข้อยอยู่ยังว่าแม่อยากไปตลาดก็พอได้พาไปหั้นนะ
อ๋อ อ้าว คือเฒ่าพ่อนี่เพิ่นแบบ เพิ่นขับรถบ่เป็นบ่
เพิ่นก็ขับรถเป็น แต่ว่ามันก็ภาระหลาย ไปจักงัวจักควายหั้นนะ ค่ำมาจักอิหยังอีหยา
อ๋อ
อือ
แบบเพิ่นก็ต้องอยู่แบบนำสัตว์นำสิ่งของเพิ่นแหน่เนาะ
แม่น แม่น
แบบ
อือ
เว้าแล้วก็ปะเรือนหรือว่าปะไร่ปะนาบ่ได้จั่งซี้บ่ แบบ
ก็
คนหนึ่งอยู่คนหนึ่งไปแนวนี้บ่
แม่น
อ๋อ เจ้าเที่ยวไปเที่ยวมาแบบบ่ได้อยู่ไทยเหิง หรือว่าบ่ได้อยู่ในที่เฮ็ดงานหม้องนั้น สมมุติว่าไปนี่ กลับไปเพิ่นก็เอาอยู่บ่
ถามว่ากลับไปเอาบ่ บางทีข้อยก็แล้วแต่ บางทีข้อยก็ย้ายงาน บางทีข้อยก็ไปอยู่หม้องเก่า
อ๋อ
แล้วแต่
<chuckles>
บางทีโทรหาหมู่ หมู่ติดต่อให้แล้วก็ไป
ในงานที่เคยไปเฮ็ดมานี่ งานหยังน้อ
งานร้านอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟเขาเจ้านี่แหละ
โอ้ เฮ็ดร้านอาหารเนาะ
แม่น
อยู่ร้านอาหารนี่ก็คือสิได้เจอหน้า
ถามว่าเจอหน้าก็ส่วนมากก็สิบ่ได้เจอ
คู่คน
ส่วนมากมันก็สิอยู่แต่หลังครัว เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่หั้นนะ มันต้องไปแต่งช่วยเขาเจ้า ล้างผักล้างหญ้าจั่งซี้นะ
โอ
บางทีก็เสิร์ฟแหน่
้
เฮ็ดหยังประมาณนี้
แบบเป็น อั่น ลูกมือให้เขาจั่งซี้บ่
แม่นแม่น
อ๋อ อะ ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ก็บ่มีหนุ่มหนุ่มไทยเข้ามาจีบแหน่บ่
ถามว่ามีหนุ่มหนุ่มไทยบ่ มันก็สิมีแบบคนแซวคนอันนี้ธรรมดาหั้นนะ แต่ก็บ่มีดอกคนที่แบบว่ามาจีบแบบว่าจริงจังโทรคุยน่ะบ่มี
โอ้ <chuckles> บ่น่าเชื่อเดะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
คิดว่าเพิ่นนั้นทรงสิบ่โสดหั้นนะ เพราะว่าหน้าตาเพิ่นก็ผู้จบผู้งามเนาะ
เออ
ผิวพรรณก็ถือว่าดีเลยเดะพี่น้อง อ้าย เปรียบเทียบกับสภาพอากาศในของบ้านเราหั้นนะ ได้ผิวส่ำนี้ก็ถือว่าเลิศแล้วเดะ
<chuckles>
<chuckles> ก็คือข้อยเว้าหั้นแหละเนาะ อยากคือคนอยู่ในเมืองในนาหั้นนะ อยากคือคนอยู่ในเมืองในตึกว่าซั้นซะ
แม่น <chuckles>
อืม แล้วเป็นจั่งใด วางแผนว่าสิลงไปเฮ็ดงานอีกอยู่บ่
ถามว่าวางแผนบ่ ก็ ก็วางอยู่ แต่ถ้าเบิ่งต้องแล้วนาพู้นแหละ แล้วดำนา คันว่าสิได้ไปหั้นนะ
โอ้
แม่นพู้นแหละ
ก็ยังสิอยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แม่น
ผ่านไปซะก่อน
แม่น
อ๋อ พู้นแหล้วเนาะ
ต้อง
ก็ช่วง น่าสิเป็นช่วงปีใหม่พู้นแหล้วบ่
แม่น ก็พู้นแหละ เดือนอันนั้นพู้นแหละ แล้วหลังจากดำนาแล้วหั้นนะ เพราะว่าเกี่ยวข้าวก็น่าสิได้มา
อ๋อ
ก็คันมาก็ยามเกี่ยวข้าวพู้นแหละ คันว่าคิดไปหั้นนะ
โดย
ข้อยหั้นไปไปมามา ไปก็ผู้ที่ยาก ไปทางนั้นก็ห่วงทางนี้
อ๋อ มันก็สิพอได้เงินเก็บอยู่บ่ เราไปแบบบ่โดนจั่งซี้
ถามว่าได้เงินเก็บบ่ มันก็บ่พอได้ดอก มันพอได้แต่กินแต่อยาก พอได้จิบได้ใช้ได้จ่ายไปมื้อมื้อ
โดย
เราไปอยู่พู้นก็ห้องเช่าข้าวซื้อแม่นบ่ เดือนหนึ่งก็บ่ต่อ
อ๋อ
ไปต่อบัตรแหน่ ก็แต่โอนมาทางบ้านแหน่ มันก็หลาย
มีค่าใช้จ่ายหลายทางเนาะ
แม่น
เพราะว่าหนึ่งมานี่เราบ่ได้อยู่โดน แล้วแบบ
แม่น
ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนาะ
แม่น ไปมาก็เบิดแล้วค่ารถค่าลาง
อื
<chuckles>
ม แม่นแหละเนาะ ถ้าว่าไปอยู่เป็นปีสองปียังสิพอได้เงินเก็บเนาะ
แม่นยังสิมีเงินเก็บแหน่
เออ อะ แล้วที่ว่า <coughs> เพิ่นออกมาเปิดใจนี่พี่น้องเอ้ย สมมุติข้อยเอาคลิปลงไปแล้วเนาะ มีหนุ่มๆเห็นถูกใจอยากโอ้อยากลมนำทางเจ้านี่ก็มีพอสิมีช่องทางติดต่ออยู่บ่
ก็มีเฟซมี LINE
โอ้ ลิ้นเพจลิ้น LINE อยู่เนาะพี่น้อง
แม่น
<laughs> ก็ถือว่าการสื่อสารกันก็สะดวกสบายอยู่เนาะ
แม่น
อืม แล้วทางเจ้านี่ก็อยากลมๆ อยากลมกับหนุ่มทางใดเป็นพิเศษบ่
หนุ่มทางใดเป็นพิเศษบ่ หนุ่มทางใดก็ได้ ขอแต่ว่าคนที่มาจริงจังกับเรา
เออ โดย
แม่น
บ่ว่าสิเป็นหนุ่มลาว ไทย หรือว่าต่างประเทศ
แม่น ได้เบิด
ก็ลมได้
แม่น
แต่ว่าการสื่อสารในทางต่างประเทศนี่ ลมได้อยู่บ่ เว้าภาษาได้
เว้าบ่ได้ <laughs>
โอ้ โดย แต่ว่าอ่านได้เขียนออก
แม่น
เป็นภาษาลาว ภาษาไทยเรานี่แหละเนาะ
แม่น ภาษาลาวเราก็พอได้
โดย
<chuckles>
เป็นจั่งใดคือใช้คำว่าภาษาลาวพอได้
อ้าว ก็ภาษาลาวเราก็พอได้หั้นนะ
โอ้
แต่ภาษาไทยก็ถามว่า
เรียน
ถามว่าเขียนได้บ่ เขียนบ่ได้ ถามว่าอ่านได้บ่
แต่อ่าน
ก็พอได้
โอ้แต่ว่าเขียนด้วยแป้นพิมพ์นี่ได้แม่นบ่
แม่น แม่น
โดย <laughs> เพราะว่าก็ข้อยสิเว้าจั่งซี้ข้อยก็เป็นหั้นนะ เป็นแบบอ่านเขียนแป้นพิมพ์ได้แต่จดบ่ได้
แม่น
<laughs> ที่ถามนี่บ่แม่นหยังดอก ก็ถามเพื่อหนุ่มๆอยากสื่อสารว่าสิได้ ไอ้ สื่อสารทางใดหั้นนะ บางคนผัดอ่านหนังสือบ่ได้หั้นนะ ก็สิได้แบบโทรหรือว่าส่งข้อความเสียงมา <laughs> บ่แม่นหยังดอกที่ถามน่ะเนาะ อืม และสะดวกแจกช่องทางติดต่อเลยบ่ ทางคลิปหรือว่าจั่งใดหั้นนะ ความหมาย
อ๋อ อันนี้ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ <chuckles>
คือว่าเห็นเพิ่นนั่นเคยออกคลิปมาแล้วเนาะ แม่นบ่
แม่น
เปิดใจมานี่ได้จักมื้อแล้ว
หาก็มื้อหนึ่ง
อ๋อ หาก็ได้มื้อหนึ่ง
แม่น
แล้วเจ้าแจกช่องทางติดต่อทางใดซะ
ก็ทางแบบคือซุมเจ้านี่แหละ <chuckles> แบบซุมเจ้าเอาเฟซเอาอิหยังข้อยไปซี้นะ แล้วก็
โอ้แบบก็แสดงว่าแจกหลังไมค์แม่นบ่ บ่ได้เอาขึ้นหน้าคลิป
แม่น แม่น ๆ
อ๋อ สะดวกแจกหลังไมค์
แม่น
โดยเนาะ เพิ่นสะดวกแจกหลังไมค์พี่น้องเอ้ย สำหรับ เอ่อ หนุ่มๆคนใดที่ว่าอยากโอ้อยากลมเนาะ เห็นคลิปแล้วถูกใจถูกชะตาอยากลมกับผู้สาวคนนี้นะ ก็ทักเข้ามาเอาช่องทางติดต่อนำทางทีมงานเราได้เนาะ โดย <laughs> อืม เนาะ หลังจากที่เปิดใจไปนี่ก็มีคนทักเข้ามาโอ้มาลมอยู่บ่
ก็มีอยู่ แบบทักธรรมดา
ส่วนหลายสิเป็นหนุ่มๆทางใด
หนุ่มไทย
อ๋อ <laughs> เป็นหนุ่มไทยเนาะ
แม่น
อ่ ม สมมุติว่า มีหนุ่มทางไกลเนาะ เข้ามา ทักเข้ามาลมมาหยังนำเจ้าแหละ เพิ่นมักเพิ่นรักนี่ เป็นหนุ่มทางไกลนี่แบบ ถึงขั้นแบบเพิ่นมาไหว้มาขอนี่ ทางเจ้าก็สิไปอยู่นำเพิ่นได้บ่
ถามว่าอยู่ได้บ่ก็ต้องเบิ่ง เบิ่งสถานการณ์ว่าเป็นตาไปอยู่บ่ เรายากบ่ เพราะว่าทางนี้ก็บ่มีไผหั้นนะ
อ๋อ โดย ก็ต้องเบิ่งไปก่อนเนาะ
แม่น
หรือว่าสิเป็นแบบการเที่ยวไปเที่ยวมานี่สะดวกบ่
อ่า เที่ยวไปเที่ยวมาก็ต้อง ถ้าว่าถ้าบ่แม่นยามไร่ยามนาก็ได้ เพราะว่ายากแต่ยามไร่ยามนา
อ๋อ แบบช่วง อั่น ฤดูที่เราเฮ็ดนามันก็ยากเนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่าเป็นช่วงหน้าเวียกเดะ
แม่น แม่น
อ๋อ และเรื่องที่ว่า สมมุติว่าเนาะ แต่งงานนี่ เรื่องทะเบียนสมรสนี่สำคัญบ่สำหรับเจ้า
ก็สำคัญ
อืม คันสม
ไผสิอยากเป็นเมียนอกสมรส <laughs>
<laughs> เฮ้ย อันนี้ได้พี่น้องเอ้ย ได้นะ <laughs> บ่แบบว่า อั่น ห่าลางเทื่อแบบทางเพิ่นนี่ว่า ทะเบียนสมรสนี่ว่าย้านว่ามันยุ่งยากหลายอย่างหั้นนะ แบบมา มาหมั้นมาหมาย มามัดข้อไม้ข้อมือธรรมดานี่
อืม
ก็สิพอเป็นไปได้บ่หั้นนะ
อันนี้ก็บ่รู้คือกัน <chuckles> เพราะว่าอันนี้ก็บ่เคยหั้นนะ
อ๋อทางในใจเจ้านี่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมีทะเบียนสมรส
แม่น แม่น อยากมี
มีใบแต่งงานเรียบร้อย
แม่น
อ๋อ มันก็สิได้มั่นคงเนาะ
แม่น
ไคกว่านะ แบบบ่ได้แปลว่าสิอยู่นำกัน ความหมายบ่ได้แปลว่าสิมีใบสมรสแล้วสิอยู่นำกันตลอดชีวิตดอก
แม่น
แต่มันก็ อิหยังเพิ่นเอิ้นหยัง ไคกว่าบ่มีเนาะ
แม่น
<laughs> และสมมุติว่าทะเบียนสมรสนี่ประมาณเท่าใด พอสิรู้เรื่องราวคร่าวๆอยู่บ่
ก็บ่รู้คือกันอันนี้ เพราะว่าก็บ่เคย เพราะว่าบ่เคยได้แบบว่าสิไปอันนี้หั้นนะ แต่เห็นก็มีอยู่มั้ง แบบเขาเจ้าเอาคนไทยอิหยังหั้นนะ แต่ว่าอันนี้บ่เคยไป บ่เคยสนใจหั้นนะ เว้าง่ายง่ายแบบเราบ่ได้เคยแบบว่าสิไปอันนั้น
อ๋อ โดย ย้านว่าพอสิมีแบบพี่น้องใกล้ใกล้กันเคยหั้นนะ เคยจดทะเบียนสมรส
อืม
<laughs> เพิ่นก็บ่รู้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ถามไว้ซื่อซื่อดอกเนาะ
แม่น แม่น
เผื่อหนุ่มๆแบบ โอ้ สิได้ สิได้เก็บเงิน สิได้เตรียมพร้อมหั้นนะ
อ๋อ <chuckles>
<laughs> ว่า โอ้ย มักผู้สาวคนนี้แต่ต้องได้จดทะเบียนสมรสแหละว่าซั้น
อืม
เก็บเงินก่อนว่าซั้นเนาะ <laughs> สิได้มีเป้าหมายหั้นนะว่าต้องใช้ มีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าใด <laughs> อ้าว พี่น้องเอ้ย คือเพิ่นก็ เพิ่นเองก็บ่รู้เนาะ ก็ต้องท่าว่าลมได้ถูกใจหรือว่ามักรักกับหนุ่มไทยแล้วก็ต้องวางแผนแล้วก็ศึกษาเบิ่งเนาะ โดย เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เพราะว่าก็โอ้ลมรายละเอียดโดนพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือสิรู้รายละเอียดหลายเติบเนาะ <laughs> ก็ไว้มื้อหน้ามื้อในสิเข้ามาอัปเดตใหม่ สำหรับคลิปนี้แม่ในนภากับอันสาวติ๊กเนาะก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเอาสบายดี โดยเนาะพี่น้อง <laughs> ก็คือสาวติ๊กนี่ก็เพิ่นก็ผู้จบผู้งามได้พี่น้องเอ้ยผิวพรรณผ่องใสเนาะบ่คือคนที่ว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะคือคนอยู่ในในตึกในห้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาทุกปีว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็คือเพิ่นนี่ก็ออกมาเปิดใจหาคู่ชีวิตว่าซั่นหลังจากที่โสดมาหกปีเนาะก็คือพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าว่าคุยถูกใจแบบคุยลมกันถูกใจเนาะพ้อคนที่ใช่ก็พร้อมที่จะแต่งงานเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโดยเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่นายนภาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาขอกล่าวคำว่าสบายดี